ก็ไม่รู้ว่าคุณทำบุญด้วยอะไรถึงเรียนเก่งอย่างนี้ ก็ไม่รู้ว่าคุณนั่งอ่านอะไรคะแนนคุณดีแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่าคุณไปเรียนกับใครขอเข้าไปจอยได้ไหม แต่ที่รู้คือคุณได้สี่ไปหมดแล้ว ไม่อยากเชื่อ ว่าสายตา จะได้พบ คนที่กำลังตามหา อยากจะได้คนนี้เป็นครูก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นครู ถ้าหากที่และที่ได้ทีก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นครูก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นครู ถ้าหาก F หรือ F ได้ F ก็ดี ผมบอกกับครูเลยนะ อย่างผมต้องเต็มสิบเพราะที่ครูเงินเดินเข้ามาน่ะทำทุกคนอย่างเงียบกริบอยากรู้ครูมาสอนอะไรฮะ รู้ไหมครูทำผมไม่ไหวแค่อยากเพิ่งสอนไปไกล กลับมาสอนอีกด้วยสิตอนผมให้ครูเต็มสิบเมื่อตัดสินโอลิมปิกถ้าผมได้คุณเป็นครู จะตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีจะอยู่กับทุกคนในทันที ผมสัญญาว่าต่อจากนี้จะอ่านของครูเพียงคนเดียว จะยอมปรับตัวเป็นเด็กดี เห็นผมเงียบๆแบบเนี้ย ผมก็เรียนเก่ง จะเป็นจริงจะเป็นเท็จจะเป็นพิเศษจะเป็นอะไรผมไม่ได้ทำเล่น จะอ่าน logic ทุกเวลา จะคอยตอบเธอไม่เบื่อค่ะ และต่อจากนี้ขอสัญญา จะอยู่กับครูเหมือนครูป๊อปคุณอาจจะเจอคนไม่ดี หรือคนที่ช่างรู้ แค่อยากให้ครูรู้ว่าเอาคนคนเดียวมาตัดสิน แค่อยากให้ครูเปิดหัวใจ ได้เรียนกันไปเดี๋ยวมันก็ชิน เย้เย้เย้อยากจะได้คนนี้เป็นครูก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นครู ถ้าหากดีแล้ว F ได้ F ก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นครูก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นครู ถ้าหากก็ต่อเมื่อตัวเหมือนได้ที อยากจะได้คนนี้เป็นครูก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นครู ถ้าหากได้เทอมนี้เป็นสี่ก็ดี อยากจะได้คนนี้เป็นครูก็ฉันนั้นอยากจะได้คนนี้เป็นครู ถ้าหากได้คนนี้เป็นครูก็ดี
ไม่ต้องเช้ามาก ก็ไม่รู้ว่าคุณทำบุญด้วยอะไรจึงดูดีอย่างนี้ ก็ไม่รู้ว่าคุณทาครีมอะไรผิวคุณจึงดีแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่าคุณน่ะมากับใครขอเข้าไปจอยได้ไหม